สวัสดีค่ะ ชื่ออาริยาบุญช่วยแล้วค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของแบรนด์ INTHAI แล้วก็เป็นครูสอนศิลปะค่ะ INTHAI ก็คือเป็นแบรนด์ที่เป็นสินค้าแฟชั่นที่เอาเอกลักษณ์ไทยมาต่อยอดให้มันเข้าถึงคนปัจจุบันมากขึ้นค่ะ ก็คืออยากถ่ายทอดเอกลักษณ์ไทยๆผ่านรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็สะท้อนให้คนได้เห็นผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้นค่ะ เพื่อให้มันเข้าถึงกับคนได้ง่ายขึ้นค่ะ ทาง Rococo ติดต่อมาแล้วก็มีเอา material ตัวอย่างมาให้เราดูรู้สึกว่า material อะมันน่าสนใจมี texture แล้วก็มีสีสันที่สดใสแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับแบรนด์ของเราแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถตัดต่อออกแบบลวดลายได้หลากหลายก็เลยน่าสนใจที่จะลองทำอะไรใหม่ๆร่วมกันค่ะก็เป็นที่มาในการ collab กันค่ะ ครั้งแรกที่เห็นรู้สึกว่ารุ่น Silky มันมีสีที่แบบสดใส รู้สึกว่าถ้ามันมาอยู่บนลาย pattern ของเรา มันน่าจะน่าสนุกดี แล้วก็ texture ของพื้นกระเบื้องยางเนี่ยมันมี texture เหมือนผ้า แล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น เราก็เลยเอาอันเนี้ยมาเป็นลูกเล่นในงานของเราได้ ก็เลยเกิดเป็นที่มาในการเลือกชิ้นเนี้ยค่ะ เนื่องจากเรา collab กับ Rococo แล้ว Rococo ให้ character มาเป็นนึกถึงผู้หญิงนึกถึงดอกไม้แล้วเลยรู้สึกอยากได้อะไรที่หวานๆแล้วเป็นดอกไม้ก็นึกถึงดอกไม้ไทยค่ะแล้วเราก็ลองดูว่ามีดอกไม้ไทยเป็น element อะไรได้บ้างค่ะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากสมัยก่อนที่คนเอาดอกไม้มาประดับตามผนังเป็นเครื่องแขวนแล้วรู้สึกว่าถ้าไอ้เครื่องแขวนเนี้ยมัน match ไปกับผนังได้เลยอะมันน่าจะเป็น material ในยุคใหม่ที่มันเข้ากับคนได้ง่ายขึ้นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจของการออกแบบเครื่องแขวนดอกไม้ไทยค่ะเราดูจากที่วัสดุก่อนวัสดุมันมีข้อจำกัดคือต้องตัดเป็นชิ้นๆเราก็เลยลดทอนลายให้อยู่ในรูปทรงของเรขาคณิตเพื่อให้มันสามารถตัดชิ้นส่วนได้ง่ายแล้วก็เลือกใช้ฟอร์มของหกเหลี่ยมที่มาจากฟอร์มโครงสร้างของการร้อยมาลัยค่ะส่วนสีเนี่ยสีแรกที่มายเลือกอะเป็นสีที่มาจากธีมของ Rococo เลยสีแดงสีชมพูส่วนสีอื่นๆก็คือปรับให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสมของแต่ละห้องค่ะ รู้สึกว่าลายอะมีความสนุกที่ไม้ซ่อนไว้อยู่ด้วยแบบลวดลายที่เป็นลายเหมือนลายดอกกระจายออกมาแล้วก็มันจะช่วยสร้างสีสันให้กับห้องให้มีชีวิตชีวาหรือมีสีสันมากขึ้นแล้วก็มีความเป็นไทยซ่อนอยู่ในรายละเอียดของดอกไม้ค่ะคิดว่าน่าจะทำให้ คนมีความสุขกับการแต่งห้องหรืออยู่อาศัยมากขึ้นค่ะ